ครับคือเหมือนกับว่าถ้าเกิดสมมุติว่าบางครั้งเนี่ย
อืม
จิตเราเวลาทำบุญนะฮะบางครั้งก็หวังผลบางครั้งก็ไม่ได้หวังผล
อือ อือ
นะครับไม่แน่ใจว่าอย่างนี้เนี่ยเราจะไปเกิดในชั้นอะไรครับสมมุติถ้าเกิดอธิษฐานอยากไปเกิดชั้นดุสิตเพราะได้ยินว่าดุสิตเนี่ยฟังธรรมบ่อย
แต่ดุสิตก็ไปนรกต่อเหมือนกันไง
ครับ
ยมต้องมองให้จบไง ถ้ามองไม่จบแล้วจะวิเคราะห์ไม่ขาดเข้าใจไหม
แล้วงงว่าถ้าเกิดสมมุติว่าจิตมัน อยากทำบุญแล้วสบายใจแต่บางครั้งเราทำบุญหวังผลสุดท้ายแล้วเนี่ยไม่แน่ใจว่าสุดท้ายเราจะไป
อยู่ที่โยมทำอะไรมากคิดแบบไหนมากอะเสพคบตรงไหนมากจิตก็จะคล้อยไปตามอารมณ์นั้นมาก
ภูมิไหนครับ
ดังนั้นผู้เจ้าให้สังเกตว่าระหว่างวันเนี่ย จิตเราอกุศลหรือกุศลมากกว่ากัน ก็ให้พิจารณาตรงนี้พระองค์จึงพยายามให้เราเนี่ยเอากุศลไปทดแทนที่อกุศล และเมื่ออกุศลเกิดขึ้นต้องรีบทิ้งให้ไวที่สุด พุทธเจ้าจึงบัญญัติเวลาอกุศลเกิดขึ้นต้องใช้ความเพียร พุทธเจ้าบอกว่าถ้า อกุศลเกิดแล้วเนี่ยเธอต้องใช้ ฉันทะคือความพอใจวายามะคือความเพียรอุตสาหะคือความพยายามกุศลหีความเพียรอย่างแรงกล้าอปฏิวาณีความเพียรอย่างไม่ถอยกลับสติสัมปชัญญะเพื่อจะละอกุศลนั้นเสียโดยด่วน ต้องรีบละ ถ้าไม่รีบละมันจะเกิด ความเคยชิน เกิดอุปนิสัยความเคยชิน ก่อนตายโยมก็จะคล้อยมาในทางอกุศล เป็นอย่างนี้ มันอยู่ที่เราเสพคบอะไรมากจิตจะคล้อยไปในอารมณ์นั้น ซึ่งตัวอารมณ์ก็คือตัวกรรมตัวกรรมก็คือตัวภพก็คือสิ่งที่เราจะได้อัตภาพต่อไปนั่นเอง เพราะความเป็นเรายังอยู่ในสิ่งที่เรียกว่าจิตมันยังไม่ปล่อย เพราะมันยังพอใจจิตอยู่อย่างนี้
ขอโทษนะฮะเพลินคำถามเยอะพอสมควรแล้วถ้าเกิดบางครั้งเนี่ยเหมือนกับว่า เรายังอยากไปสมมติว่าอยากลองท่องเที่ยวกับภพภูมิตรงนั้นนะฮะ เราไม่แน่ใจว่า คือสุดท้ายเนี่ย คือถ้าเกิดเห็นบอกว่าในการกลับเนี่ยของเทวดาเนี่ยมันจะเป็นเท่า
เศษดินปลายเล็บ
เศษดินปลายเล็บนะฮะไม่แน่ใจว่าถ้าสมมุติว่าตอนนั้นเนี่ยมีสิทธิ์ว่าเกิดเป็นเทวดาแล้วยังอยากเกิดเป็นเทวดาต่อหรือตอนอาจจะไม่มีโอกาสได้เข้าใจธรรมะของแท้ของพระพุทธเจ้าครับ ทีนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่าจะวนอยู่ตรงนั้นต่อหรือไม่อยากกลับมาเป็นมนุษย์เนี่ยจะต้องทำยังไงครับ
คือเทวดาถาวรไม่มี ยังไงถ้าได้กลับมาเป็นเทวดาอีกที่เศษดินปลายเล็บ ตายจาก เทวดาที่ช่วงเป็นเศษดินปลายเล็บอีกรอบ ก็หลุดไปอบายทุกขติวินิบาตอยู่ดี ยังไงก็ต้องได้ไป ถ้ายังไม่ได้โสดาบัน อย่างเงี้ย แล้วเปอร์เซ็นต์มันก็น้อยมาก แล้วทำอะไรที่จะได้มาเป็นมนุษย์หรือเทวดาอีกที พุทธเจ้าก็บัญญัติเนี่ย ต้องผืนนาดีไง ผืนนาดีก็จำแนกออกเป็น กุศลกรรมบถ10กับอกุศลกรรมบถ10ดีกับเลวแบ่งกันตรงนี้ ส่วนมนุษย์เนี่ยทำทั้งดีทั้งเลวกุศลอกุศลมาพอๆกัน เลยมาเกิดในมนุษย์ นี่พระเจ้าตรัสอย่างนี้ ดังนั้นกุศลกรรมบถ10คือความสะอาดทางกาย3อย่าง ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกาม ความสะอาดทางวาจา4อย่างไม่พูดโกหกคำหยาบเพ้อเจ้อส่อเสียด ความสะอาดทางใจ3อย่างไม่โลภเพ่งเล็งอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่น ไม่พยาบาทไม่มีมิจฉาทิฏฐิ มิจฉาทิฏฐิเช่นอะไรโลกนี้โลกหน้าไม่มีกรรมดีกรรมชั่วไม่มี สิ่งเหล่านี้มิจฉาทิฏฐิ หรือการไปเชื่อว่า เดรัจฉานวิชาให้ผล การบนบานศาลกล่าวสะเดาะเคราะห์บวงสรวงแก้บน รดน้ำมนต์พรมน้ำมนต์ดูหมอดูฤกษ์ดูยามสะเดาะเคราะห์พวกนี้ พุทธเจ้าบัญญัติเป็นเดรัจฉานวิชาเป็นมิจฉาทิฏฐิ ก็หนึ่งในความไม่สะอาดทางใจ ใน3อย่างนี้ อันนี้ก็เป็นเหตุให้ถ้าไม่สะอาด จะเกิดต่ำกว่ามนุษย์ลงมา เปรตวิสัยเดรัจฉานสัตว์นรก ถ้าได้ความสะอาดทั้ง10อย่างมนุษย์หรือเทวดา
คำถามสุดท้ายแล้วกันนะครับต้องขอโทษด้วยฮะถ้าเกิดสมมุติว่าเราอธิษฐานอะไรไปแล้วนะครับหรือไม่ก็ไม่แน่ใจว่าบางครั้งบนบานศาลกล่าวนี่มันคือมันไม่ได้บนนะครับแต่ก็คือเหมือนอธิษฐานอยู่ในใจบอกว่าถ้าเกิดเราทำอย่างนี้ได้เนี่ยเราจะทำอย่างนี้อย่างเช่นอาจจะไปบวชอะไรประมาณนี้ครับแต่เมื่อวาระเนี่ยมาถึงแล้วแต่เราไม่ได้ทำเนี่ยมันจะเป็นกรรมของเราหรือเปล่าครับ
ก็ เจตนาไม่ตรงถูกต้องไหมโยมมีเจตนาแล้วโยมไม่ทำตามนั้นใช่ไหม มันคดใช่ไหม พระเจ้าเรียกมโนกรรมคด ถ้าเปล่งออกมาวาจาก็วจีกรรมคด กายกรรมคดวจีกรรมคดมโนกรรมคดอุปบัติการเข้าถึงภพของเขาจะคดไปด้วย จะไปเป็นเดรัจฉานประเภทงูตะขาบแมลงป่องแมวหนูนกเขา เลือกเอาเอง
ขอโอกาสพระอาจารย์ครับ ก็คือว่าเท่าที่เจ้าเข้าใจก็คือกรรมกับภพเป็นตัวเดียวกันใช่ไหมครับเป็นสิ่งเดียวกัน
อือฮึ ใช่ใช่เพียงแต่เป็นการ จำแนกลงรายละเอียดภพจำแนกแค่การตั้งอยู่และการงอกเกิดขึ้นมาแยกคำว่าภพกับชาติแต่พอพูดเรื่องกรรม ก็คือเหมือนกันแต่ลงรายละเอียดว่าชาติที่งอกมาเนี่ย ลักษณะจะดีเลวยังไง เริ่มจำแนก การเกิดคือชาติเนี่ยว่าดีเลวโดยจำแนกเนื้อนาเป็นระดับ เนื้อนาดีเนื้อนาเลวซึ่งจะกระจายไปอีกเป็น กุศลกรรมบถ10กับอกุศลกรรมบถ10ซึ่งจะทำให้อัตภาพเป็นเทวดามนุษย์เปรตวิสัยเดรัจฉานสัตว์นรกอย่างนี้
แล้วก็ สัญญาในขันธ์ทั้งห้านี้ก็ถือเป็นสังขารตัวหนึ่งใช่ไหมครับ
สัญญาในขันธ์ทั้งห้า
ใช่ครับขันธ์ห้าที่มี
ใช่ใช่เป็น
สัญญา
สัญญาขันธ์เป็นหนึ่งในขันธ์ทั้งห้าใช่ เป็น
ใช่ครับ
หนึ่งในภพเป็นหนึ่งในกรรม
แล้วทีนี้ถ้าสัญญาใน ปฏิจจสมุปบาทก็คือสังขารตัวหนึ่ง ในปฏิจจสมุปบาทใช่ไหมครับ
เป็นสังคตธรรมตัวหนึ่ง เพราะธรรมชาติทั้งหมดทั้งห้าตัวเนี่ยเป็นสังคตธรรมคือธรรมที่ถูกปรุงแต่งได้ทั้งสิ้น เรียกแทนด้วยคำคำเดียวได้ว่าเป็นสังคตธรรม คำว่าสังขารเนี่ยมีเป็นคำที่มีความหมายซ้อนกัน มาก มีหลายความหมายแต่ใช้คำคำเดียวสังขาร คำว่าทุกข์ก็เช่นเดียวกันมีหลายความหมาย พระองค์บอกบรรยายไปได้โดยอเนกปริยายแต่ใช้คำคำเดียวว่าทุกข์ ดังนั้นคำว่าทุกข์จะมีคำที่ซ้อนกันเยอะเช่นความทุกข์ก็เป็นทุกข์ ความสุขก็เป็นทุกข์ความสุขไม่ใช่ความทุกข์แต่ความสุขเป็นทุกข์หมายถึงความสุขก็แตกสลายความทุกข์ก็เป็นทุกข์คือความทุกข์ก็แตกสลายอุเบกขาก็เป็นทุกข์คืออุเบกขาก็แตกสลาย นี่เป็นอย่างนี้ คำมันจะซ้อนๆกันบ้าง
แล้วสัญญาที่เป็นหนึ่งในขันธ์ทั้งห้า มันอยู่ตรงไหนของปฏิจจสมุปบาท
สัญญาที่เป็นหนึ่งในขันธ์ห้าอยู่ตรงไหนของปฏิจจะ
ใช่ครับ
ก็อยู่ตรง วิญญาณกับนามรูปนี่หนึ่งขั้นนะ หรือตรงที่ผัสสะ ซึ่งพระศาสดาจะแยกบัญญัติออกมาอีกที่หนึ่ง บุคคลเมื่อผัสสะกระทบแล้วเนี่ยย่อมคิดย่อมนึกย่อมรู้สึก ปกติเพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา อีกพระสูตรหนึ่งจะบอกว่าผัสสะกระทบแล้วย่อมคิดย่อมนึกย่อมรู้สึก สัญญาเวทนาวิตก สัญญามาละ เวทนามีอยู่แล้ว ส่วนสัญญาหรือวิตกคือสังขารเนี่ยจะไปสัญญาหรือสังขารก็ตามเดี๋ยวมันจะกลับมาเวทนาอีก นั่นคือโยมจะคิดปรุงแต่งอะไรก็ตาม มันจะมาจบด้วยโยมพอใจไม่พอใจในความคิดนั้นอีกทีหนึ่งก็คือเวทนา ท่านก็เลยมาสรุปตรงที่สายปฏิจจ์ว่าเพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา มารวมลงที่ปลายจึงเรียกว่าเวทนาเป็นธรรมที่ประชุมลง
แล้วอย่างมนุษย์กับเทวดาครับมนุษย์นี้อยากจะทราบแง่มุมที่ว่ามนุษย์ดีกว่าเทวดายังไงเทวดาถึงอยากมาเกิดเป็นมนุษย์
ก็ ที่เจอพระศาสดาตรัสก็คือสามอย่างองค์เปรียบเทียบ เทวดาชั้นดาวดึงส์กับมนุษย์ในชมพูทวีป มนุษย์ดีกว่าคือ เป็นผู้มีสติมีความกล้าหาญมีการประพฤติพรหมจรรย์ที่เยี่ยมยอด ก็เลยเป็นเหตุอย่างหนึ่งว่า เทวดาเมื่อตายแล้วปรารถนาจะมาเกิดเป็นมนุษย์มนุษย์จึงเป็นสุคติของเทวดา ที่พระศาสดาบอกเทวดาพอจะตายแล้วจะปรารถนาไปสู่สุคติ ภิกขุก็เลยถามว่าสุคติของเทวดาคืออะไร พระศาสดาบอกการได้เกิดเป็นมนุษย์นั่นแหละคือส่วนแห่งการไปสู่สุคติของเทวดา เทวดาอยากมาเป็นมนุษย์ เพราะมนุษย์แป๊บเดียวได้บรรลุธรรมมาเยอะ เรา100 ปีเนี่ยเราตั้งใจทำดีๆเนี่ย มีความกล้าหาญมีการประพฤติพรหมจรรย์ที่เยี่ยมยอด ยอมเป็น โสดาบันได้เป็นอรหันต์ได้ เอาอย่างน้อยแย่ที่สุดโสดาบันเนี่ย ยอมใช้เวลาแค่100 ปีซึ่ง100 ปีเทียบกับเทวดามันแค่1 วันเอง เพราะวันหนึ่งคืนหนึ่งของเทวดาในชั้นดาวดึงส์คือ100 ปีมนุษย์ เทวดาเพิ่งผ่านไปวันหนึ่ง นั้นเทวดาอยู่มาโอ้กี่ปีอะ ลองไปดูผังภพภูมิเนี่ยจะรู้ว่า จาตุมหาราชิกะเนี่ยไอ้ดาวดึงส์นี่ดาวดึงส์อายุกี่ปี 1,000 ปีทิพย์เท่ากับ36 ล้านปีมนุษย์ อายุ36 ล้านปี แต่เทวดามาวิเคราะห์แล้ว แค่วันเดียวบรรลุธรรมได้เอาวะขอมาเกิดเป็นมนุษย์สักรอบหนึ่ง แล้วทีนี้เวลาเขาปรารถนาจะลงมาเกิดเป็นมนุษย์เขาปรารถนาอีก2 อย่าง คือขอให้ได้ลาภ และขอให้ตั้งมั่นในลาภที่ได้ดีแล้ว ภิกขุก็ถามว่าอะไรคือส่วนแห่งการได้ลาภ ดังนั้นเขาปรารถนาว่าเมื่อมาเกิดเป็นมนุษย์แล้วเนี่ยขอให้มีศรัทธาในคำสอนของตถาคตที่ประกาศไว้ดีแล้ว อยากจะให้ตัวเองมีศรัทธาในคำของตถาคต เทวดาไม่ศรัทธาตถาคตก็มี และเมื่อศรัทธาแล้วก็อย่าให้สมณะ พราหมณ์เทพมารพรหม หรือใครๆในโลกชักจูงศรัทธาเขาออกไปจากพระพุทธเจ้าได้ นี่คือความปรารถนาที่ตั้งไว้ตั้งแต่ก่อนตาย ซึ่งไม่รู้ว่าใครเพิ่งตายจากเทวดามา และความปรารถนาโยมสำเร็จหรือยัง ต้องตรวจตัวเองนะ โดนใครดึงไปหรือเปล่า นะ
ขอโอกาสค่ะพระอาจารย์จากพระสูตรนะคะ ผู้ที่ค้าขายนะคะค้าขาย ไม่ขาดทุนค่ะแต่ไม่มีกำไร อยากทราบว่าตามเหตุปัจจัยอันนี้เกิดจากอะไรคะ
ขาดทุนแต่ไม่มีกำไร
ไม่ขาดทุนแต่ไม่มีกำไรค่ะ
ไม่ขาดทุน แต่ไม่มีกำไรเท่าทุนเนี่ยเหรอ
ค่ะ จากพระสูตรอะค่ะที่เคยได้ฟังมา
พระสูตรจะมีสี่แง่มุมไงใช่ไหม
ค่ะอยากฟังบรรยายซ้ำค่ะ
อ๋ออยากฟังซ้ำอีกเหรออ๋อ ลองไปดู พระสูตรที่ตรัสเกี่ยวกับเรื่องนี้ อยู่ใน เล่มที่21หน้า80ข้อที่78พระสารีบุตรเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค นั่งหน้าที่ควรส่วนข้างหนึ่งแล้วได้ทูลถามว่า อะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้บุคคลบางคนในโลกนี้ ทำการค้าขายขาดทุน อะไรทำให้บุคคลบางคนในโลกนี้ทำการค้าขายไม่ได้กำไรตามที่ประสงค์ อะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัย เรื่องให้บุคคลบางคนในโลกนี้ค้าขายได้กำไรตามที่ประสงค์ และอะไรเป็นเหตุให้ค้าขายได้กำไรยิ่งกว่าประสงค์ สี่แง่มุม ดังนั้นแง่มุมแรกพระองค์บอกว่า สารีบุตรบุคคลบางคนในโลกนี้เข้าไปหาสมณะหรือพราหมณ์แล้ว ย่อมปวารณาว่า ขอท่านจงบอกปัจจัยที่ท่านประสงค์เขากลับไม่ถวายปัจจัยที่เขาปวารณาถ้าเขาเคลื่อนจากอัตภาพนั้นมาสู่ความเป็นมนุษย์ เขาทำการค้าขายอย่างใดอย่างใดย่อมขาดทุน พูดไว้แต่ไม่ทำพวกนี้ขาดทุน อีกพวกหนึ่งเข้าไปหาสมณะหรือพราหมณ์แล้วย่อมปวารณาว่า ขอท่านจงบอกปัจจัยที่ท่านประสงค์แต่เขาถวายปัจจัยที่ปวารณาไว้ไม่เป็นไปตามประสงค์ ถ้าเขาเคลื่อนจากอัตภาพนั้นมาสู่ความเป็นมนุษย์เขาทำการค้าขายอย่างใดอย่างใด ย่อมไม่ได้กำไรตามที่ประสงค์ นั่นคือปรนนาไว้ ว่าประสงค์อะไร ให้เหมือนกันแต่ไม่ให้ตามประสงค์ นะ เพราะนั้น เนี่ย ก็ให้ไม่เป็นไปตามประสงค์ อีกพวกหนึ่งบุคคลบางคนในโลกนี้เข้าไปหาสมณะหรือพราหมณ์แล้วย่อมปรนนาว่า ขอท่านจงบอกปัจจัยที่ต้องประสงค์เขาถวายปัจจัยที่ปรนนาไว้ตามที่ประสงค์ ถ้าเขาเคลื่อนจากอัตภาพนั้นมาสู่ความเป็นมนุษย์นี้ เขาทำการค้าขายอย่างใดอย่างใดเขาย่อมได้กำไรตามที่ประสงค์ พวกสามคือไปปรนนาว่าประสงค์อะไร แล้วก็ให้ตามประสงค์ นะ พวกที่สี่ ไปปรนนาแล้วเนี่ยบอกท่านประสงค์สิ่งใดแต่เขาถวาย ปรนนายิ่งกว่าที่ประสงค์ พวกนี้จะค้าขายกำไรยิ่งกว่าที่ประสงค์ อยากได้แค่นี้โอ้โหได้มาเต็มเลยเกินประสงค์นะ นี่สี่แง่มุม ตรัสไว้กับสารีบุตร พอเข้าใจเนาะ
ขอบคุณค่ะ
ที่ขาดทุนไม่ได้กำไรอะค่ะเรามีทางแก้ไหมคะ
มีทางแก้เหรอ เหตุในการสำเร็จสมปรารถนาพระศาสดาบอกว่าศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญา ได้ผล จะได้ ผลนั้น ในสิ่งที่น่ารักน่าใคร่น่าปรารถนาน่าพอใจหาได้ยากในโลก ธรรมที่ น่าพอใจหาได้ยากในโลกมีอะไร ทรัพย์จงเกิดขึ้นแก่เราโดยธรรม ยศจงเฟื่องฟูแก่เราพร้อมทั้งญาติและมิตรสหาย ขอเราจงเป็นผู้มีอายุยืนนาน เมื่อตายแล้วขอให้เข้าสู่สุคติโลกสวรรค์ ธรรมสี่ประการ จะปฏิบัติอย่างไรก็คือปฏิบัติธรรมสี่ประการจะได้ธรรมสี่ประการ ศรัทธาศีลจาคะปัญญาพระสูตรนี้ โยมจะเห็นว่าขาดสุตตะไปอันหนึ่ง ก็จะเหมือนกัน เหมือนกันเลยสี่ข้อแต่ถ้าเพิ่มสุตตะอีกข้อหนึ่ง จะไปถึงนิพพาน ตัวนี้จะได้ ทำในโลก สี่ประการที่น่ารักใคร่ ทรัพย์เกิดยศเกิดอายุยืนตายแล้วไปสวรรค์ และถ้าต้องการในปัจจุบันทันทีเลย ให้ทำสมาธิ8ระดับตั้งแต่ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌาน นี่ถึงจะได้ ส่งผลในปัจจุบันทันที และตั้งความปรารถนาเอา
ขออีกข้อนึงค่ะ ในพุทธวจนะนี่คำว่ากุศลนะคะ อยากทราบความหมายว่ามีอะไรบ้างอะค่ะ
เมื่อกี้ก็บอกไปแล้ว กุศลกรรมบถ10ความเป็นกุศลคือความสะอาด ทางกาย3อย่างไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกาม ทางวาจา4อย่างไม่พูดโกหกคำหยาบเพ้อเจ้อส่อเสียด ทางใจ3อย่างไม่โลภเพ่งเล็งอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่น ไม่พยาบาทไม่มีมิจฉาทิฏฐิ นี่กุศล หรือกุศลอย่างยิ่งคือสติปัฏฐานสี่ สติปัฏฐานสี่พระศาสดาอธิบายด้วยอานาปานสติ อยากมีกุศลนั่งรู้ลมหายใจเข้าออก ง่ายง่ายง่ายนิดเดียว ขณะที่รู้ลมหายใจเข้าออกพระศาสดาบอกว่า ความเป็นกุศลทั้งหลายจะไหลรวมลงสู่ใจของบุคคลนั้น เปรียบเหมือนมหาสมุทรอันบุคคลต้องด้วยใจ แม่น้ำน้อยใหญ่ทั้งหลายจะไหลรวมลงสู่มหาสมุทรทั้งหมด คนที่เอาใจมาตั้งอยู่กับกายหรือลมหายใจ คนนั้นกุศลทั้งหมดจะไหลรวมลงสู่ใจของบุคคลนั้น นี่วิธีง่ายๆเนี่ยโยมจำพระสูตรแค่ไม่กี่พระสูตรเนี่ยแล้วโยมก็ทำเลย เดี๋ยวชีวิตมันดีเอง